จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าการแข่งขันที่ฮาฤโหดนี้ ต้องการแค่ความปรารถนาเพื่อที่จะไปซาเลม ดินแดนแห่งความปรารถนาของคนที่อยู่เบื้องล่าง บังฟลุ๊คลุ๊คหนังขอเสนอ อาริตา Battle Angel คำเตือนเนื้อหาในเรื่องนี้มีการ spoil แหลก ใครที่ยังไม่เคยดูและไม่อยากโดน spoil ก็กดข้ามไป ส่วนท่านใดที่ขี้เกียจดูหนัง และอยากรับชม spoil ก็เข้ามาดูกันได้เลย เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใน spoil เรื่องต่อๆไปของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เริ่มเรื่องกันด้วยที่หมออีโดที่เข้าไปที่ภูเขาขยะ ซึ่งตัวเขานั้นได้เข้าไปเพื่อที่จะเก็บชิ้นส่วนที่พอใช้ได้ในการรักษา ซึ่งจะขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่า ในปีคศ 2563 หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ Galaxy War ทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้เสียหายไปมาก และผู้คนทั้งโลกก็ได้มารวมกันที่ Factory ซึ่งมีซาเลมเป็นนครลอยฟ้า และวิธีการการรักษาของคนยุคนี้ก็ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้มนุษย์นั้นอยู่ได้เป็นร้อยปี และโรคอะไรก็ตามก็สามารถรักษาได้ และยังสามารถทำให้คนธรรมดาเป็นมนุษย์ไซบอร์กได้อีกด้วย อีโดก็ได้ไปเจอร่างร่างหนึ่งในกองขยะ และเขาก็ได้นำมันมา เพราะเห็นว่าส่วนภายในที่เป็นสมองนั้นยังใช้ได้อยู่ และพอตัวของหมออีโดมาถึงบ้าน เขาก็ได้เริ่มซ่อมแซมร่างที่เขาเจอมา และพอหมออีโดทำเสร็จวันเวลาก็ได้ผ่านไป หญิงสาวคนนั้นก็ได้ตื่นขึ้นมา แต่อาการของเธอนั้นรู้สึกงงๆเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นจำอะไรไม่ได้เลย เธอนั้นได้ลงมาข้างล่างในขณะที่หมออีโดนั้นกำลังรักษาคนอื่นอยู่ แล้วหลังจากที่หมออีโดนั้นเห็นเธอ เขานั้นก็ได้เช็คอาการนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นหมออีโดก็ได้พาเธอไปที่โต๊ะทานข้าว แล้วหมออีโดก็ได้บอกกับเธอไปว่า เขาเจอเธออยู่ที่ภูเขาเศษเหล็ก ร่างกายของเธอนั้นเสียหายอย่างหนัก ยกเว้นส่วนสมองของเธอนั้นที่ยังใช้ได้อยู่ แล้วหมออีโดก็ได้บอกไปอีกว่า ฉันหวังว่าเธอจะจำอดีตได้ในเร็ววันนะ ซึ่งหลังจากนั้นหมออีโดก็ได้พาเธอออกไปข้างนอก แล้วเธอนั้นก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นเห็นนครลอยฟ้า เธอก็ถามว่านั่นมันคืออะไร และหมออีโดก็ได้บอกว่านั่นมันคือซาเลม อาริต้าก็ได้อ่านชื่อจากป้าย และก็ได้รู้ว่าคนที่อยู่ตรงหน้านั้นคือดรไดสันอีโด และตัวของเธอนั้นก็ได้ถามกับหมออีโดไปว่าตัวเขามีชื่อให้เธอไหม ซึ่งหมออีโดก็ได้ตั้งชื่อให้เธอว่าอาริต้า ซึ่งชื่อของเธอนั้นสามารถเรียกได้2แบบก็คืออาริต้าหรืออาริตาก็ได้ และตัวของเธอนั้นก็ชอบชื่อนี้เป็นอย่างมาก และเธอนั้นก็ได้ขอใช้ชื่อนี้จนกว่าเธอนั้นจะจำชื่อตัวเองได้ ซึ่งหมออีโดนั้นก็ได้เล่าอะไรหลาย ๆ อย่างหลังเหตุการณ์ของ Galaxy War ทั้งวิถีชีวิตผู้คนและสถานที่ ซึ่งผมจะไม่เกริ่นต่อเพราะว่าผมได้อธิบายไปในข้างต้นแล้ว แล้วหลังจากนั้นอาริต้าเธอนั้นก็ได้สนใจในสิ่งที่เธอเห็นในทีวี ซึ่งเธอนั้นก็ได้ถามกับหมออีโดว่านั่นมันคืออะไร หมออีโดก็ได้บอกกับเธอว่านั่นคือมอเตอร์บอล แต่หมออีโดนั้นก็ไม่อยากให้เธอสนใจมาก และก็ได้เดินต่อไป แล้วหลังจากที่หมออีโดนั้นกำลังทำธุระอะไรบางอย่าง เธอนั้นก็ได้หาของกินเพื่อที่จะรอหมอ และเธอก็ได้เห็นหมาตัวหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆเธอ เธอได้เอาของกินไปให้หมาตัวนั้น แล้วก็เล่นกับมัน และเซนจูเลียนก็ได้ผ่านมาและบอกให้อาริต้านั้นหลบไป และหลังจากนั้นก็มีชายคนหนึ่งมาช่วยเธอไว้ ซึ่งเธอที่เห็นหมาที่กำลังจะโดนหุ่นเหยียบ เธอก็ได้เข้าไปคว้าหมาแล้วก็ได้ออกมาจากหุ่นตัวนั้น และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกัน ชายคนนั้นได้ถามกับเธอว่าเธอนั้นมาจากไหน เธอก็ได้บอกว่าเธอมาจากกองภูเขาขยะ หมออีโดได้เก็บเธอมาแล้วก็ได้สร้างใหม่ แต่ยังไม่ทันที่ชายคนนั้นจะได้พูดอะไร หมออีโดก็ได้เข้ามาขัดการสนทนา แล้วก็ได้แยกย้ายกันไป และในคืนหนึ่งขณะที่อาริต้าได้ตื่นขึ้นมา เธอนั้นก็ได้มองไปข้างนอก และก็ได้เห็นกับหมออีโดที่เพิ่งเข้ามา และตัวของเขาก็มีบาดแผลที่แขนด้วย และในวันถัดมาในขณะที่หมออีโดนั้นกำลังซ่อมร่างชายคนหนึ่งที่โดนขโมยอะไหล่ไป ผู้ช่วยพยาบาลของอีโดก็ได้บอกไปว่า ในละแวกใกล้ๆที่เขาโดนขโมยอะไหล่นั้น ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งโดนชำแหละร่าง ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะชำแหละร่างไปขายทอดตลาด และในขณะเดียวกันหมออีโดก็ได้ส่งซิกให้กับทุกคนไม่ให้พูดไปมากกว่านี้ แล้วหลังจากนั้นก็สั่งห้ามอาริต้าไม่ให้ไปไหนไกล ตอนกลางคืนก็ไม่ให้ออกจากบ้าน และพอหมออีโดพูดเสร็จอาริต้าก็ได้ออกไปจากบ้าน และในขณะที่อาริต้านั้นออกไปชีเรนก็ได้ทักเธอ ซึ่งหมออีโดนั้นก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด แล้วชีเรนก็ได้เสนอกับอีโดว่าอยากให้เขามาทำงานด้วยกัน ซึ่งอีโดนั้นก็ได้ตอบปฏิเสธไป เพราะว่าเขานั้นไม่อยากสร้างปีศาจอีกแล้ว และเขาก็ไม่อยากทำงานกับเวกเตอร์ ทางด้านของอาริตาฮิวโก้ก็ได้ชวนเธอเล่นมอเตอร์บอล ซึ่งทีแรกนั้นเธอก็เล่นได้ดี แต่ก็โดนเพื่อนของอีโดนั้นผลักล้ม และในเกมที่ 2 นั้นอาริต้าก็เหมือนกับว่าเธอนั้นจะดึงศักยภาพตัวเองนั้นออกมา ซึ่งนั่นก็ทำให้เกมที่ 2 นั้นเธอนั้นชนะไปในที่สุด และหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ได้พาเธอขับมอเตอร์ไซค์ไปหาอะไรกิน แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้เห็น Hunter Warrior คนหนึ่งที่ชื่อซาปัน ซึ่งฮิวโก้ก็ได้อธิบายไปว่าพวก Hunter Warrior เป็นนักล่าค่าหัวที่ทำงานแทนตำรวจ อาริตานั้นก็ได้สนใจดาบของเขาเป็นอย่างมาก ซึ่งฮิวโก้ก็ได้บอกไปอีกว่าปืนผิดกฎหมายสำหรับที่นี่ เพราะถ้าเกิดว่าใครพกมันก็มีโทษร้ายแรง และหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน ซึ่งพอเธอเข้ามาในบ้านหมออีโดก็ได้ตำหนิตัวเธอไปว่าเธอนั้นกลับมาบ้านดึกเกินไป ซึ่งหมออีโดที่พูดไปแบบนั้นก็เพราะว่าความเป็นห่วงอาริต้า แล้วในคืนเดียวกันหมออีโดก็ได้ออกไปข้างนอก แล้วอาริต้าที่ได้เห็นดังนั้น เธอก็ได้ตามไปด้วย ซึ่งอาริต้านั้นที่เหมือนจะเห็นหมออีโดกำลังจะทำร้ายผู้หญิง ซึ่งตัวเธอนั้นก็ได้มาห้ามหมออีโดไว้ แต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดมันก็คือกับดัก แล้วกูรูวิทก้านั้นก็ได้โผล่ออกมา แล้วนักฆ่าทั้ง 3 ก็เตรียมที่จะจัดการกับอีโด แล้วก็อาริต้า แต่แล้วอาริต้าก็ได้จัดการ2คนนี้จนตายในที่สุด กรูวิทก้าที่ได้เห็นดังนั้นก็พยายามที่จะต่อสู้กับอาริต้า แต่อาริต้านั้นเก่งเกินไป จนกรูวิทก้าแขนขาดข้างหนึ่ง แล้วมันก็ได้หนีไป แล้วหลังจากนั้นอีโดก็ได้เอาหัวของนักฆ่าไปขึ้นเงิน อาริต้าก็ได้ถามว่าเขานั้นทำเพื่อเงินใช่เปล่า ซึ่งตัวของอีโดนั้นก็ไม่ปฏิเสธ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีรายได้ส่วนนี้คลินิกของเขาก็คงจะปิดไปนานแล้ว และพอทั้งคู่ได้กลับถึงบ้าน หมออีโดก็ได้เล่าให้ฟังว่าชื่อกับร่างกายที่อาริต้าใช้อยู่ทุกวันนี้ มันก็คือชื่อของลูกสาวของเขาที่ได้ตายไปแล้ว ซึ่งสมัยที่อีโดนั้นเป็นช่างตัดแต่งในรายการแข่งขันของมอเตอร์บอลก็ได้มีคนร้ายคนหนึ่งมาขโมยยาที่บ้านของเขา ซึ่งตัวของเขานั้นก็ไม่สามารถช่วยลูกสาวได้ และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชีเลนทำใจไม่ได้และก็ได้เลิกกันไป มันเลยทำให้ตัวเขานั้นอยากกลายเป็น Hunter Warrior เพื่อที่จะไล่ล่าตามหาคนที่ฆ่าลูกสาวของเขา ต่อมากรูวิทก้านั้นก็ได้ไปหาชีเลน เพื่อที่จะขอให้เธอนั้นซ่อมร่างกายเขาใหม่ แล้วหลังจากนั้นกรูวิทก้าก็ได้อยู่ในห้องเพื่อเตรียมที่จะซ่อม โนวาก็ได้เข้ามาสิงกรูวิทก้าและก็ได้ถามว่าใครทำกับกรูวิทก้าได้ขนาดนี้ ซึ่งเธอนั้นก็ได้บอกว่าน่าจะเป็นไซบอร์กสาวของอีโด โนวาก็ได้สั่งให้ชีเลนซ่อมกรูวิทก้าเพื่อที่จะให้มันนั้นไปจัดการกับอาริต้า ทางด้านของอีโดก็ได้ตรวจหาค่าหัวของกรูวิสกาแต่แล้วก็ไม่เห็นค่าหัวของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้ทั้งสองสงสัยว่าใครเป็นแบ็คของกรูวิสกาอาริต้านั้นก็บอกกับอีโดว่าเธอนั้นอยากเป็น Hunter Warrior อีโดนั้นก็ไม่อนุญาต เธอนั้นเลยรู้สึกเซ็งๆ และก็เดินจากไป และฉากก็ได้ตัดมาที่ฮิวโก้กับอาริต้า ทั้งสองได้อยู่ในงานแข่งมอเตอร์บอล ซึ่งตัวของฮิวโก้นั้นได้พาเธอเข้ามา แล้วก็มาในโซนทีมปรับแต่งของ Factory ชีเลนที่ได้เห็นอาริต้า เธอนั้นก็ได้บอกกับเวกเตอร์ไปว่าอาริต้านั้นอยู่ที่นี่ และหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ได้ขออาริต้าไปทำธุระ และก่อนที่ฮิวโก้นั้นจะจากไป เขาได้นัดอาริต้าไว้เพื่อที่จะไปสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งงานที่ฮิวโก้ทำนั้นแท้ที่จริงแล้วก็คืองานขโมยชิ้นส่วน เพื่อที่จะเอาไปขายให้กับเวกเตอร์ แล้วในวันต่อมาฮิวโก้และเพื่อนๆ ก็ได้พาอาริต้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่ยานของเอิงนั้นตกอยู่ เธอนั้นสนใจเป็นอย่างมาก และก็ได้เข้าไปในยานนั้น และพอเธอนั้นเข้าไปถึงตัวห้องเครื่อง เธอก็ได้เปิดระบบ และก็ได้นำชุดออกมา แล้วอาริตาก็ได้ขออีโดให้นำตัวเธอไปใส่ในร่างนี้ แต่ตัวของอีโดนั้นก็ได้ปฏิเสธเธอไป เพราะว่าเขาไม่อยากให้เธอนั้นเป็นอาวุธไซบอร์ก แล้วอีโดก็ได้บอกต่อไปอีกว่าร่างกายนี้มีแต่เอิงเบอร์เซอร์เกอร์เท่านั้นที่ใส่ได้ ซึ่งที่จริงแล้วเธอก็เป็นเอิงเบอร์เซอร์เกอร์เช่นกัน ซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่อีโดนั้นไม่อยากให้เธอใช้ร่างกายนี้ เพราะว่าเธอมีสิทธิ์เลือกได้ที่จะเป็นคนธรรมดา อาริต้าที่ได้ฟังอย่างนั้นก็รู้สึกโกรธและก็ได้เดินจากไป และเธอก็ได้ตัดสินใจที่จะสมัครเป็น Hunter Warrior ด้วยตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเธอก็ตั้งใจที่จะไปหาพวกเหล่า Hunter ที่ผับ เธอต้องการที่จะไปหาพรรคพวกเพื่อที่จะจัดการกับกูวิสกา และหลังจากนั้นซาบันก็ได้เข้ามาแซวเธอ และได้สั่งสอนเธอถึงการเป็น Warrior ที่ดี อาริต้าได้สั่งสอนซาบันจนตัวเขานั้นต้องอับอาย และเหตุการณ์ตะลุมบอลพังร้านก็ได้เกิดขึ้น ซึ่งพวก Hunter ที่จะเข้ามาจัดการกับอาริต้าก็ไม่สามารถจัดการเธอได้ และทันใดนั้นหมออีโดก็ได้เข้ามาในผับ และก็ได้บอกกับทุกคนให้หยุด เพราะถ้าเกิดว่าไม่หยุดเขาก็จะไม่รักษาฟรีให้ ซึ่งทันใดนั้นกรูวิสก้าก็ได้เข้ามาในร้าน อาริตาที่พยายามจะขอความช่วยเหลือจากพวก Hunter แต่พวก Hunter นั้นก็ไม่ยอมช่วย เพราะว่าทำไปก็ไม่ได้ตังค์ แต่ก็มีหมาตัวเล็กตัวหนึ่งที่เข้ามาขวางกูวิสก้า และหลังจากนั้นกรูวิสก้าก็ได้ฆ่ามันตาย ซึ่งนั่นก็ทำให้อาริต้าโกรธไปอย่างมาก และหลังจากนั้นกูวิสก้าก็ได้ล่อเธอลงมาใต้ดิน ซึ่งนั่นก็เป็นถิ่นของมันและสถานที่เกิดของมันด้วย เธอนั้นได้สู้กับมันและสุดท้ายเธอก็เสียท่า เพราะอาวุธของมันนั้นโหดเกินไป แต่ในขณะที่เธอนั้นกำลังจะโดนกูวิก้านั้นจัดการ เธอนั้นก็ได้นึกถึงความทรงจำในอดีตขึ้นมา เธอนั้นก็ใช้แรงเฮือกสุดท้ายเพื่อที่จะเจาะตาของกูวิก้า และหลังจากนั้นพวกของอีโดก็ได้เข้ามาช่วย และอีโดก็ได้ทำสิ่งที่เขานั้นไม่อยากจะทำ คือการใช้ร่างเบอร์เซอร์เกอร์เพื่อเชื่อมต่ออาริต้า ซึ่งหลังจากนั้นร่างกายเบอร์เซอร์เกอร์นี้ก็ได้ปรับเปลี่ยนรูปร่างตามจิตสำนึกของเธอ ซึ่งนั่นก็ทำให้หมออีโดรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก และพอวันรุ่งขึ้นอาริต้าก็ได้โชว์แสดงศักยภาพของร่างกายนี้ ให้กับอีโดได้เห็นว่าร่างกายของเธอนั้นเจ๋งขนาดไหน อีโดนั้นก็รู้สึกอึ้งเป็นอย่างมาก และอีโดก็ได้บอกเชิงถามว่า คงรู้แล้วนะว่าเธอคือใคร เพราะว่าร่างกายนี้ก็เป็นแค่เปลือกนอก แต่จะดีจะเลวก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเธอ แล้วหลังจากนั้นเธอก็ไปหาฮิวโก้เพื่อที่จะอวดร่างกายใหม่ ทางด้านฝั่งทางกรูวิก้านั้นก็ได้อาละวาดยกใหญ่ แต่แล้วโนวาก็ได้เข้าจิตของเวกเกอร์ เพื่อที่จะบอกให้กรูวิก้านั้นรู้ว่าคนที่กรูวิก้านั้นไปหาเรื่องก็คือเผ่าพันธุ์เอิง ซึ่งเธอนั้นก็เป็นคนสุดท้ายของเผ่าพันธุ์ แต่โนวาก็อยากให้กรูวิก้านั้นจัดการเธออยู่ดี ทางด้านของเวกเตอร์นั้นก็รู้ดีว่าโนวาคงไม่ใช้กรูวิก้าเป็นไพ่ตายใบเดียว เวกเตอร์ก็ได้เรียกฮิวโก้เพื่อที่จะมาถามเรื่องของอาริต้า แล้วก็ได้ตัดมาในตอนเช้าในขณะที่ฮิวโก้นั้นกำลังตื่นนอน อาริต้าก็ได้มาหาเธอถึงห้อง ฮิวโก้ก็ได้คุยเรื่องที่เขานั้นอยากจะไปซาเลม อาริต้าก็ได้ช่วยเหลือโดยการที่เธอนั้นควักหัวใจออกมา เพื่อให้ฮิวโก้นั้นเอาไปขาย แล้วจะได้ไปซาเลมด้วยกัน แต่ฮิวโก้นั้นก็ปฏิเสธ และหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ได้ชวนอาริต้าเพื่อให้เธอนั้นได้ร่วมแข่งมอเตอร์บอล ซึ่งเธอนั้นก็ได้ให้ข้อแม้กับฮิวโก้ไปว่าฮิวโก้นั้นต้องมาเป็นโค้ชให้กับเธอ และหลังจากนั้นเธอก็ได้เข้าร่วมการแข่งมอเตอร์บอล ทางด้านของฮิวโก้ก็ได้ไปหาพวกเพื่อนๆของเขา เพื่อที่เขานั้นจะไปบอกเพื่อนๆว่าเขาจะเลิกทำงานนี้แล้ว แต่นั่นก็ทำให้เพื่อนของฮิวโก้โมโหเป็นอย่างมากเลยชกต่อยกัน ซาปันที่ได้เห็นเหตุการณ์ก็ได้คิดวิธีที่จะแก้แค้นอาริต้า โดยการที่ให้ฮิวโก้นั้นเป็นแพะรับบาปในการฆ่าคน พอซาปันได้สร้างสถานการณ์เสร็จฮิวโก้นั้นก็ต้องหนีตายจากซาปัน ซึ่งในขณะที่เธอนั้นได้เข้าร่วมแข่ง อีโดก็ได้สังเกตว่าทำไมถึงมีพวกหมีค่างหัว และก็ Hunter Warrior และอีโดก็ได้รู้ทันทีเลยว่าอาริต้านั้นกำลังตกอยู่ในอันตราย แล้วอีโดก็ได้บอกกับอาริต้าไปว่า พวกคนที่มาแข่งในครั้งนี้ต้องการที่จะจัดการอาริต้า เมื่อเธอรู้ดังนั้น พอเกมเริ่มเธอนั้นก็ได้จัดการกับทุกคนทีละคน และหลังจากนั้นฮิวโก้ก็ได้ติดต่อกับอาริต้า และเขาก็ได้บอกกับเธอไปว่าซาปันกำลังไล่ล่าเขาอยู่ แล้วฮิวโก้ก็ได้นัดกับเธอไปที่โบสถ์เก่า และหลังจากนั้นเธอก็ได้ออกนอกสนามเพื่อที่จะไปหาฮิวโก้ แล้วก็ไล่จัดการพวกที่พยายามจะฆ่าเธอจนหมด พอเธอมาถึงที่โบสถ์เธอนั้นก็ได้รู้ความจริงว่าฮิวโก้เป็นขโมยชิ้นส่วนของคนอื่นมาขาย ซึ่งซาปันก็มีทางเลือกให้เธอสองทาง คือเธอนั้นจะเป็นคนฆ่าฮิวโก้เอง หรือจะให้ซาปันเป็นคนฆ่าฮิวโก้ ซึ่งในขณะที่อาริต้าคิดอยู่นั้น ตัวของซาปันก็ได้ใช้ดาบแทงฮิวโก้ ซึ่งเธอที่เห็นดังนั้นก็ได้พาฮิวโก้เข้าไปในโบสถ์เก่า และเธอก็ได้บอกว่าเธอนั้นจะพาไปหาอีโดให้เร็วที่สุด ฮิวโก้ก็ได้บอกว่าถ้าเธอทำอย่างนั้น เธอนั้นก็จะต้องตายไปด้วย เพราะหุ่นเซนจูเรียนนั้นจะฆ่าพวกเธอทั้งคู่ ชีเลนที่ได้เห็นดังนั้นเธอก็เปลี่ยนใจที่จะช่วยฮิวโก้ โดยที่เธอนั้นผ่าตัดเอาคอออก เพื่อที่จะเชื่อมต่อกับอาริต้า ให้ตัวของฮิวโก้ยังมีชีวิตรอดอยู่ และหลังจากนั้นอาริต้าก็ได้ทำทีว่าเธอนั้นฆ่าฮิวโก้ไปแล้ว แต่ซาปันนั้นรู้ดีว่าฮิวโก้ไม่ตายแน่นอน ตัวของซาปันที่ได้เห็นดังนั้นก็พยายามที่จะทำร้ายอาริต้า แต่หุ่นเซนจูเลียนนั้นก็ได้เข้าใจผิดว่าซาปันนั้นกำลังจะแย่งค่าหัวไป และเธอก็ได้ใช้จังหวะนี้จัดการกับซาปันโดยการที่เอาดาบของซาปันนั้น มาทำให้หน้าของซาปันนั้นเสียโฉม และเธอก็ได้เอาหัวของฮิวโก้ไปให้อีโดรักษา จนสุดท้ายแล้วอีโดก็หาร่างให้ฮิวโก้ใส่ได้ และเธอก็ได้เข้าไปที่ฐานของ Hunter Warrior แล้วก็ได้จัดการกับพวกเซนจูเลียนไปทั้งหมด และต่อมาอาริต้านั้นก็ได้เข้าไปหาเวกเตอร์เพื่อที่จะสะสางทุกอย่างที่เกิดขึ้น ซึ่งในขณะเดียวกันกรูวิก้านั้นก็ได้เข้ามาจัดการเธอ แต่สุดท้ายแล้วกรูวิก้าก็ได้ตายเพราะดาบของอาริต้า เธอนั้นเข้ามาหาเวกเตอร์เพื่อที่จะคุยกับโนวา โนวาก็ได้ตอบรับเธอและเข้าไปในจิตของเวกเตอร์เพื่อที่จะคุยกับเธอ และหลังจากนั้นอาริต้าก็ได้แทงเวกเตอร์จนตัวของเขานั้นได้ตายลงไป แล้วอีโดก็ได้บอกกับอาริต้าไปว่าฮิวโก้กำลังจะขึ้นไปซาเลมทางสลิง ซึ่งอาริต้านั้นก็ได้ไปหาฮิวโก้ และก็ได้บอกกับเขาว่าสิ่งที่ฮิวโก้ทำนั้นมันเป็นกับดัก เพื่อที่จะล่อให้อาริต้านั้นขึ้นมา โนวาที่ได้เห็นดังนั้นก็ได้ปล่อยเครื่องจักรสังหารใส่พวกเขา อาริต้าที่ได้เห็นดังนั้นก็ได้โดดหนีจากเครื่องจักรชนิดนี้ แต่ตัวของฮิวโก้นั้นกลับโดดไม่พ้น เธอที่กำลังจะช่วยฮิวโก้แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ช่วยไม่ได้ เพราะว่าร่างกายไซบอร์กของฮิวโก้ไม่ได้แข็งแรงเท่ากับอาริต้า ซึ่งเธอนั้นก็เสียใจเป็นอย่างมาก เพราะเธอนั้นไม่สามารถรักษาผู้เป็นที่รักไว้ได้ และหนังก็ได้ตัดมาในการแข่งรอบสุดท้ายของอาริต้า เธอนั้นก็ได้ออกมาและชี้ดาบไปที่ซาเลม เหมือนเป็นสัญญาณเตือนว่าถ้าเกิดว่าเธอนั้นได้ขึ้นไป เธอนั้นจะสะสางทุกอย่างให้จบ